ได้ลงพื้นที่ไปพบปะประชาชนที่จังหวัดน่านค่ะ ได้ไปสำรวจเส้นทางท่องเที่ยวโดยรถรางรอบตัวเมืองน่านและตรวจเยี่ยมศูนย์กระจายสินค้านวัตกรรมเกษตรปลอดภัยประชารัฐด้วยค่ะ ทางด้านนายสมชายหานหิรันสมาชิกวุฒิสภาในฐานะรองประธานกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือตอนบนคนที่สามและคณะเข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดภูมินทร์และนั่งรถรางชมทัศนียภาพรอบเมืองค่ะเพื่อศึกษาดูงานด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยรถรางของเทศบาลเมืองน่านเมืองน่านถือเป็นเมืองเก่าที่มีชีวิตได้รับรางวัลเกียรติยศ Hall of Fame ค่ะในงานประกาศผลรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งท่องเที่ยวไทยหรือว่ารางวัลกินรีทองคำสามปีซ้อนด้วยกันค่ะ
จากนั้นนะครับคณะได้เดินทางไปยังศูนย์กระจายสินค้านวัตกรรมเกษตรปลอดภัยประชารัฐตำบลถืมตองอำเภอเมืองจังหวัดน่าน โดยมีนายประทุมจินเสนผู้จัดการบริษัทประชารัฐรักสามัคคีจังหวัดน่านและคณะนะครับให้การต้อนรับ นำชมกระบวนการการผลิตและคัดแยกพืชผักผลไม้และการแปรรูปเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรนะครับให้มีช่องทางทางการตลาดบรรเทาภาวะราคาผลผลิตตกต่ำ ล่าสุดครับประเทศเกาหลีได้ ให้ผลผลิตข้าวโพดผงนะฮะเป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหารและแปรรูปขิงดองส่งออกประเทศญี่ปุ่นครับ
ทางด้านรองประธานกรรมการโดยโครงการสมาชิกวุฒิสภากล่าวค่ะว่าศูนย์แห่งนี้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมีทั้งห้องเย็นรถขนส่งและแปรรูปผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่าเป็นช่องทางให้เกษตรกรนั้นมีตลาดสำหรับรับซื้อผลผลิตสู่ความต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศอย่างแท้จริงค่ะจากนั้นได้เดินทางไปชิมน้ำมะไฟจีนและมีเจลลี่มะไฟจีนซึ่งเป็นผลไม้ที่มีเพียงแห่งเดียวในพื้นที่จังหวัดน่านอีกด้วยค่ะ